ออกเตะเตะออก
สบายดี FC โดโดทุกคน มื้อนี้โดโดกะพาทุกคนมากินข้าวอยู่สวนกะเคยหว่านแหครั้งแรกทุกคนเอ้ยจักสิเป็นแนวใดกะมาติดตามนำกันเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโดโดเนี่ยเด้อพี่น้องผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าหัวขวัญโดโดเด้อพี่น้องเอ้ย
หว่านแบบมั่วๆ
หากะเคยหว่านครั้งแรกอันนี้นะ กะหว่านสุดความตั้งใจแหละกะพอได้อยู่พี่น้องเอ้ยพอได้กินอยู่
เตะออกจนหน่อยลุงโดว่ากลัวผัวเจ้า
อันเสียงหัวนะบ่แม่นเสียงหัวไผเด้อทุกคนมันเสียงหัวเมียโดโดเอง
แต่ว่าสิได้บ่โด
<laughs> เพิ่นหัวขวัญผัวเพิ่นว่า อันหว่านแหบ่เป็น
อุ้ย
หว่านครั้งทำอิฐถืกแต่ตอไม้ทุกคนเอ้ยผิดหวังครั้งนี้เอ้าบ่เป็นหยังเอาใหม่
ตาข่อยเด้อ ยิงตาข่อย
หว่านแหบ่เป็นว่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปตาข่อยใหม่
เอาเลยเอาเลยเลย
เดี๋ยวขึ้น
เอามาเบิ่งเทื่อที่สอง สีคือๆอยู่ได้พี่น้องหอมนี่สีคือๆอยู่ได้เอามาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่
คืออยู่เนาะ
คือ
มันพึ่งอยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่
เมียโดโดถามมันพึ่งอยู่บ่เพิ่นว่า
ชอบหว่านแห ได้จากโตเด้เนาะ
นี่ติดแล้วติดแล้ว
นะ
มีความหวังมีความหวังติดแล้วติดแล้วเพิ่นว่า
เอ้า เออได้อยู่
เห็นบ่เห็นบ่ทุกคนเขาเอิ้นว่า ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่ที่นั่นเห็นบ่สุดท้ายมันก็ได้
เอากระซ้างมานะแม่
ได้หลายอยู่นี่
พอได้กินอยู่
ตัวลิ้นยังบอก ยิงดีบ้านพี่ยิงบอก
มาพี่เบิร์ดเนาะ
หว่านโลดอยู่หาหว่านโลด เจ้าหน่อยมันไป
หวานเลิศ
หลายอีหลีอยู่นี่
เจ้าก็มาพี่เฮ้ย
บ่เจ้าหน่อยมันไปมันกินหัวอาหาร
ลิ้นยัง
อันที่ทุกคนเห็นตอนนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเพิ่นไล่ปลา เพิ่นไล่ปลาไปเบื้องให้เบื้องโดโดหว่านเพิ่นว่า ไล่ปลาจากเบื้องนี้ไปเบื้องนี้
เดี๋ยวมันไปทางไหน ไปคุณแล้ว
ระวังเกิดตก
เต้ระวังตก
แม่เอ้ยแอร์เปิดได้ยัง
บ่มี
บ่มีดอก
มีบ่
ได้
เลยบ่
หนึ่ง สอง เฮ็ดเลย
โอ้ ติดกัน ติดกันบ่
ติดกันบ่
ยุงเด้อเต้
ถ้ามันหนักๆ แล้วแปลว่าปลามันสิอยู่
แน่ ตัวทฤษฎีเพิ่น นี่บอกแล้วซะ
จ่อยแบบ บ่ทันปลา บ่ทันปลา
เขาไปถือหมากปุ้งมา ออก ไอริน ไอรินหนึ่งเด้อ ไปเลย อีก หลับตา หลับตาอีก แต่เขาก็ใส่จะเอาไว้ในนี้
ได้อยู่บ่ฮะ
ได้
ซ้อมจนกว่าสิได้
ให้มันแล้วงะแลงเด้อ แล้วแลงแล้วง่ายเด้อมื้อนี้
เป็นแนวใดทุกคน ฝีมือโดโด้ก็พอได้กินอยู่เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งอีหลากอีเหลือแฮง เบิ่งชุดเครื่อง ขี้ตมเต็มเลย ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะทุกคน ครั้งนี้ยังเป็นมือใหม่อยู่ ครั้งหน้าอาจเป็นเอ็กซ์เพิร์ท เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแห <laughs> เอ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง เจอกันคลิปหน้าเด้อ